สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเป็นพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลาเจ็ดนาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสและวัดอนงคารามวัดละสี่รูปรวมแปดรูปซึ่งพระพิธีธรรมหมายถึงพระสงฆ์จำนวนสี่รูปที่ได้รับสมมุติให้สวดพนวานหรืออาตานาติยสูตรซึ่งปัจจุบันมีพระพิธีธรรมในพระอารามหลวงสิบแห่งสำหรับพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามจะมีทุกสามชั่วโมงในเวลาหกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกา และยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณคุณพลอยไพลินมหิดลเจนเซ่นและคุณสิริกิติยามหิดลเจนเซ่นไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรมีพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและวัดประยุรวงศาวาสมาสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ประกอบด้วยหกบทได้แก่บทที่หนึ่งพระสังคินีบทที่สองพระวิภังค์บทที่สามพระธาตุกถาบทที่สี่พระบุคละปัญญติบทที่ห้าพระกถาวัตถุบทที่หกพยมกะและบทที่เจ็ดพระมหาปัตตฐาน
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานเสด็จพระราชดำเนินถึงประเทศไทยเพื่อทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกและเจ้าชายจิกมี่นำเกวังชุกโดยเครื่องบินพระที่นั่งของสายการบินดรุกแอร์เที่ยวบินที่ เค บี หนึ่งสี่ศูนย์ ถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อส่งวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรและทรงลงพระนามาภิไธยเพื่อแสดงความรำลึกถึงณพระบรมมหาราชวังในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาโดยมีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีไปเฝ้าทูลพระบาทรับเสด็จ
ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนักพระราชวังได้รับพระราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชดังนี้ หนึ่ง พระราชทานพระราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย สอง พระราชทานพระราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา สาม พระราชทานพระราชานุญาตให้ภาคต่างๆทั้งบุคคลคณะบุคคลภาครัฐบาลรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ ห้าสิบ วันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า